แซมยุรนันท์ปิดมา 10 ปี เหมือนโลกมันมืดไปเลย แซมทรุดลงทันทีที่รู้ผลเลือด บ้านแซมยุรนันท์ปิด 10 ปีไปเป็นเศรษฐีต่างแดน เปิดบ้านแซมยุรนันท์ต้องปิดบัง 10 ปี น้ำตานองหลังรู้ผล แซมยุรนันท์รวยเงียบไปเป็นเศรษฐีต่างแดน พระเอกรุ่นใหญ่แซมยุรนันท์ที่วันนี้จะขอควงภรรยาสาวสวย มุกมาริสา มาเปิดใจกับเส้นทางความรักกับคนที่เคยเมิน สู่การใช้ชีวิตคู่มายาวนานกว่า 37 ปี เห็นหล่อขนาดนี้ ตอนนั้นพี่ดังขนาดนั้น พี่ปิดพี่มุกยังไงไม่มีสื่อรู้เลยตลอด 10 ปีใช่ไหม คำตอบจากคุณแซมยุรนันท์ไม่ได้ปิดนะครับ เราก็คบกันปกติ ถือว่าเป็นการให้เกียรติ ถามว่าหนังสือพิมพ์ดังๆสมัยก่อนรู้หมด เพราะพี่พาพี่มุกไปไหว้ และอธิบายให้เข้าใจอยู่แล้ว เราคบกับคนที่เขามีพ่อมีแม่ แล้ววันนี้การที่เราจะไปไหน เราไปพูดแบบไม่ได้มั่นหมาย ไม่ได้อะไรกันไว้ เราไม่รู้จริงๆว่าอนาคตคืออะไร ถึงแม้เราจะทำวันนี้ได้ดีที่สุด เพราะสมัยก่อนถ้าผู้หญิงมาคบกับใครที่มีชื่อเสียง แล้วต้องแยกทางกันไป เหมือนเป็นแม่ม่ายแล้ว มันไม่ใช่คนนี้เคยเป็นแฟนคนนี้ คือเรื่องมันใหญ่กว่าการที่เขาดำเนินชีวิตหลังจากนี้ เราให้เกียรติ แล้วพี่เขาก็บอกทุกเล่มเลยว่า เมื่อพี่จะแต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราว พี่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เพื่อจะเชิญทุกคน เพราะทุกคนเป็นญาติเรา ถามว่าทุกเล่มรู้ไหม รู้หมดเลย เพียงแต่ไม่ได้เขียนถึงอะไรมาก อาจจะมีแซวๆบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็จะกำชับหนังสือพิมพ์อื่นๆเหมือนกัน เขาไม่ได้ปิดเพื่อจะไปคบซ้อนกับใคร ไม่พูดเพราะเป็นการให้เกียรติผู้หญิง คุณแซมยุรนันท์เผยว่าเดินไปไหนก็มีแต่คนชวนให้เข้าวงการ พอไปถามพ่อมีคนชวนไปเล่นหนัง และพ่อตอบไม่ได้เสียคน เลยถามว่าอายเหรอ ถ้าพ่ออายแล้วพ่อมีเมียเป็นนางงามทำไม พี่แซมบอกว่าออกจากบ้านไปเลย ตัดสินใจไม่กลับอีกเลย เรื่องราวชีวิตสุดพลิกผัน ก่อนโด่งดังเป็นพระเอกดังสุดๆ และยังมีผลงานอยู่ตอนนี้ ผ่านเรื่องใหญ่อะไรมาบ้าง และเหมือนทำอะไรไม่ถูก กับเรื่องราวที่ไม่เคยบอกใครที่ไหน มรสุมลูกใหญ่วินาทีที่รู้ผลตรวจจากคุณหมอ ที่พระเอกตลอดกาลถึงกับเปิดใจทั้งน้ำตา วันหนึ่งมันไม่ไหว เราไม่มีแรงเลยไปเจาะเลือดเช็ค วันที่ฟังผลตรวจแล้วหมอบอกว่าเป็นอะไร เจ้าตัวถึงกับบอกว่าโลกมืดไปเลยจะอยู่ไปได้เหรอ พร้อมหลั่งน้ำตากลางรายการ คุณแซมบอกว่าตอนนี้ทำกิจการเกี่ยวกับสุขภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นคลินิก โรงพยาบาลหรือบ้านสุขภาพ หรือทำอย่างไรก็ได้ที่ให้คนอยู่กันยาวๆ แล้วก็เป็นประธานบริษัท ซึ่งมีทั้งที่เยอรมนีและทั้งที่กรุงเทพกันด้วยค่ะ